สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับโอ้โหรูปน้องเห็นเด่นๆชัดๆอย่างนี้นะครับแล้วก็มี นี่ชื่อน้องนามปากกาของน้องเขาเรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้แล้วภาษาใหม่ใหม่เนี่ยนะครับ ที่ น้องตั้งขึ้นมาใหม่เลยนะครับก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับนั่นก็คือน้องสตางค์ StangTari ตริสาวิปรีชาตั้งกิจอดีตสมาชิกรุ่นที่ 2 ของวง BNK48 และตอนนี้น้องก็อยู่ในฐานะ ศิลปินเดี่ยวในค่าย Kiddo Records ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและอีกหนึ่งสถานะของน้องที่ ผมก็ย้ำอยู่บ่อยๆแหละนะครับว่าน้องคือเจ้ารุ่นน้องโรงเรียนของผมนะครับ แต่ว่าเรื่องที่จะมาพูดถึงน้องสตางค์ในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับที่ ผมมีโอกาสได้ไปชมน้อง ร้องเพลงแบบสดๆ ทั้งสองงานเลยนะครับงานวันแรกวันเสาร์จำชื่อ งานไม่ได้แล้วนะครับโทษที นะครับที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับเหมือนเป็นงานเทศกาลอาหารในสักอย่าง ส่วนอีกหนึ่งงานก็เป็นงาน คิดโดมันไม่ใช่นั่นมันชื่อค่ายน้องอีกหนึ่งงานก็คืองาน Mellow Pop Showcase นะครับที่ น้องได้มาแสดง บนเวทีใหญ่ๆอีกครั้งนะครับซึ่ง ก็ต้องบอกว่า สำหรับผมนะ ด้วยความที่น้องเป็นเจ้ารุ่นน้องโรงเรียนของผมเนี่ยผมก็จะยกตำแหน่งให้เธอเป็นบุคคลสำคัญในชีวิตผมอยู่แล้วที่ ไม่ว่าน้องจะมีงานอะไรหรือน้องจะไลฟ์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมมักจะไม่ค่อยพลาดนะครับแล้วก็ งานนี้เนี่ย ผมไม่มีทางพลาดเด็ดขาดเพราะว่า ก็ไม่ได้ดูน้องร้องเพลงสดๆให้ ชมกันสักพักใหญ่และนะครับครั้งสุดท้ายก็น่าจะเป็นคอนเสิร์ต Last Season ของรุ่น2นะครับหลังจากนั้นก็ไม่เคยได้ดูน้องสตางค์ร้องเพลงสดๆอีกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นงานนี้พลาดไม่ได้นะครับน้องคือบุคคลสำคัญของผม เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้จริงๆนะครับแล้วก็ น้องคือบุคคลสำคัญของผมไม่พอตัวน้องเองก็แสดงให้เห็นเลยว่า ผมก็เป็นบุคคลสำคัญของน้องเช่นกันนะครับรวมถึงแฟนคลับ ของน้อง หลายๆคนที่ติดตามน้องอยู่ด้วยครับน้องก็ให้ความสำคัญต่อทุกคนเท่าเทียมกันมากไม่มี เลือกที่รักมักที่ชังแต่อย่างใด นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเพราะฉะนั้น เมื่อคนที่มองต่อกันเป็นบุคคลสำคัญต่อกัน มาตลอดอย่างนี้เนี่ยเวลามีอะไร เกิดขึ้นมีอะไรที่นั่นก็ต้องไปให้กำลังใจกันอยู่แล้วนะครับอ่ะมาว่ากันถึง บรรยากาศของงานทั้งสองงานกันดีกว่านะครับงานแรกเนี่ย เป็นงาน เขาเรียกว่างานอะไรนะลืม งานเทศกาลอาหารอะไรสักอย่างแหละที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ ก็ต้องบอกว่างานเป็นงานเล็กๆนะครับมันไม่ได้งานใหญ่โตอะไรเลยเวทีก็เล็กๆนะครับผมก็ไปกับ น้องที่สนิทกันที่เขาอยู่ในแก๊งบ้าน สตางค์กลุ่มของ ด้อมบ้านสตางค์นะครับแล้วก็ไปรวมพลกันแล้วก็ โอ้ไปถึงก่อนเวลานานเลยนะครับแล้วก็พอถึง เวลาแสดงเนี่ยอ่ะเก้าอี้มันว่างลงเพราะว่าโชว์ก่อนๆแฟนคลับผู้ปกครองอะไรเขาก็ไปกันหมดแล้ว ผมก็เลยแบบได้เลื่อนเข้าไปนั่งแถวหน้าแบบตรงกลางตรงกลางตรงกลางมากๆนะครับแล้วก็ได้ดู น้องร้องเพลงแบบ เต็มที่เลยอ่ะเต็มที่เลยนะครับน่าจะประมาณ6เพลงติดๆที่ โอ้น้องทำให้เห็นเลยว่า น้องมีศักยภาพด้านการร้องเพลงสูง มากๆจริงๆนะครับคือตอนอยู่ในวงเราก็สัมผัสพอรู้ได้แหละว่าน้อง ร้องเพลงได้ดีมากๆแต่ว่าด้วยระบบของวงในที่มันไม่ได้เอื้อต่อ member สายร้องสักเท่าไหร่นักยกเว้นโปรเจกต์พิเศษดีแคมป์เนี่ย เราก็จะไม่ได้เห็นน้องได้โชว์ศักยภาพของน้องอย่างเต็มที่นะครับแต่ว่างานนี้นี่คือได้เห็นแบบใกล้ชิด ใกล้ชิดมากๆอ่ะคือแบบโอ้แล้วก็สัมผัสได้เลยว่าน้อง ร้องเพลงเพราะมากๆจริงๆนะครับ มากๆอ่ะ6เพลงนี้ หูเคลือบทองเสียงน้องนี่แบบ ระดับไมค์ทองคำระดับโกลเด้นซองระดับอะไรไปแล้วอ่ะคือ จะบอกว่าเป็นศิลปินมืออาชีพไปแล้วก็ได้นะครับแล้วก็ สิ่งที่รู้สึกว้าวมากๆเลยก็คือน้องก็ใส่ใจแฟนคลับของน้องมากๆนะคือน้องก็ไม่ได้แค่โชว์ความสามารถด้านการร้องเพลงอย่างเดียวไอ้เรื่องของความใส่ใจที่มีอยู่ในตัวของน้องอ่ะมันก็ ยังถูกถ่ายทอดออกมา แบบ อัตโนมัติอีกเช่นเคยนะครับช็อตที่ฟินมากๆสำหรับผมก็คือ มันจะมีเพลงท้ายๆและที่น้องแบบ ร้องแล้วก็ ตัดสินใจที่เอื้อมมือมาหยิบ โทรศัพท์มือถือจากน้องของผมที่อยู่ข้างๆกันนะครับ เอาไปแล้วน้องก็ถ่ายเซลฟี่ร้องเพลงกับแฟนคลับผมคือแบบโอ้โหช็อตนั้นนี่แบบ พีคมากๆอ่ะไม่มีใครนึกไม่มีใครฝันว่าน้องจะตัดสินใจทำเช่นนี้นะครับก็ โอ้โหไอ้น้องผมที่อยู่ข้างๆกันนี่แบบฟินไปเรียบร้อยแล้ว ก็ยินดีกับน้องด้วยนะครับน้องเขาใส่ใจสตางค์มากๆก็สมควรแล้วที่จะได้รับการตอบแทนแบบนี้นะครับก็ เป็นช็อตฟินๆกันมากนะครับแล้วก็หลังจากน้องแสดงเสร็จน้องก็ ไม่ได้กลับเลยนะครับน้องก็ยัง อยู่ด้านหลังเวทีแล้วก็พูดคุยให้กำลังใจแฟนคลับ พูดคุยสื่อสารกับแฟนคลับเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับคือทั่วถึงอ่ะ ทั่วถึงกันทุกคนจริงๆนะครับประทับใจมากๆเป็นเหตุการณ์ที่ดีต่อใจมากๆจริงๆนะครับ และก็มาต่อที่วันอาทิตย์นะครับงาน Mellow Showcase นะครับ ซึ่ง งานนี้เนี่ยคือแบบ ก็ต้องไปดูอีกแหละว่างานนี้มันถือเป็นงานใหญ่เวทีใหญ่มากๆมีศิลปินเยอะแยะมากมายหลายตา มากๆนะครับแล้วก็ ถึงเวลาร้องเพลงนี้ก็โอ้โหน้องสตางค์ก็ยังคงเฉิดฉายเหมือนเดิมนะครับมาในชุดสวยเลยแล้วก็ร้องเพลงเพราะมากๆนะครับเพลงระดับดังๆที่ฮิตๆกันในช่วงนี้น้องก็ เอาอยู่นะครับ จัดมาได้อย่าง สมบูรณ์แบบมากๆจริงๆประทับใจ ประทับใจมากๆนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์ที่แบบฟินๆอีกนะครับก็คือทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่า งานเนี้ยไม่ได้มีแค่สตางค์ตาริมาเพียงอย่างเดียวแต่มี วง BNK48 มาด้วยนะครับมี คาร่ามาด้วยก็ต้องบอกว่าเป็น คนกันเองของน้องทั้งนั้นนะครับในสมัยที่น้องอยู่วงเก่านะครับแล้วก็คนที่น้องสนิทชิดเชื้อเป็นพิเศษก็คงหนีไม่พ้นน้องสัจจังนะครับที่ เป็นคู่ซีกันเลยนะครับซีกันมากๆสนิทกันมากๆผมเองก็ ต้องบอกว่าออกตัวเลยว่าเป็นตัวตั้งตัวตีในการเริ่มต้นชิปคู่นี้นะครับเป็นเรือสัตต่างที่ก็ไม่นึกว่าจะบูมสุดท้ายบูมเฉยเลยนะครับก็ดีใจมากๆแล้วก็ มางานนี้ก็เป็นอีกครั้งที่ทำให้รู้สึกฟินมากๆเพราะว่า น้องทั้งสองคนเขา ได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งนะครับตอนแรกนี่คือแบบ น้องจะได้เจอกันไหมวะเพราะว่าเวลาแสดงคนละช่วงกันและน้องจะลงมาหากันไหมหรือเปล่าไม่รู้ สุดท้ายก็แบบ ต้องบอกว่าจังหวะชีวิตเนี่ยมีนะคือ ตอนนั้นน่ะ ผมปวดฉี่อยากเข้าห้องน้ำ ก็เลยเดินออกจากที่นั่งแล้วก็เดินไปเข้าห้องน้ำในห้าง สรุปมองไปก็เห็นแบบ อยู่ด้วยกันพอดีก็เลยรีบวิ่งไปเลยนะครับคือคงอยู่ด้วยกันสักระยะหนึ่งแล้วแหละเพราะคนมุงกันเยอะมากนะครับแต่แบบ ก็เลยรีบวิ่งไปเลยแหละแล้วก็โทรบอก แก๊งบ้านสตางค์ไม่ใช่บ้าน สตางค์เขาอยู่อยู่แล้วล่ะบ้านสัจจังให้แบบรีบตามกันเข้ามานะครับก็จะได้เห็นโมเมนต์ดีๆของ เรือสัตตางแล่นฉิวกันอีกครั้งนะครับซึ่ง โอ้ฟินฟินสุดๆนะครับก็ต้องบอกว่าสองคนนี้เขาเป็น บุคคลสำคัญแก่กันจริงๆนะเขายกตำแหน่งนี้ให้แก่กันเลยคือ ถึงตัวจะห่างไกลกันแต่ว่าโอ้พอกลับมารวมกันก็ยังคงรักให้เกียรติเอ็นดูกัน เป็นเพื่อนกัน เหมือนเคยนะครับก็เป็นโมเมนต์ดีๆที่ นำมาถ่ายทอดกันในคลิปนี้นะครับคลิปนี้อาจจะแบบเนื้อหาไม่ตรงกับที่เขียนในบทความเท่าไหร่แต่ว่า รู้สึกว่าอยากจะถ่ายทอดโมเมนต์ดีๆของน้องสตางค์ที่เขา ทำให้คนรอบข้างอยู่ในสถานะ บุคคลสำคัญได้อยู่เสมอนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ